สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเจ้ตุ่มพารวยนะคะ ความมั่งคั่งความอุดมสมบูรณ์ความร่ำรวยจงไหลมาเทมาค่ะ คิดดีทำดีสิ่งดีๆจงไหลมาเทมานะคะ คิดเงินก็ขอให้ได้เงินคิดทองก็ขอให้ได้ทองค่ะ เงินไหลกองทองไหลมาเต็มบ้านเต็มเรือนเต็มกระเป๋าทุกคนทุกท่านนะคะเฮงๆรวยๆปังๆกันทุกคนค่ะ โอ้สะออนรวงข้าวพี่น้องเดี๋ยวจะพาไปดูรวงข้าวสะออน สะออนรวงข้าวค่ะพี่น้อง มีแต่รวงทั้งนั้นเลย เดี๋ยวเจ๊ตุ่มให้ดูนะคะ ดูรวงข้าวค่ะ แทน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  โอ้ยมือค่อย มือค่อยโผล่กล้องเลยพี่น้อง กลับกล้องก็ไม่เป็นนะต้องหันกลับเอาเองนะ <laughs> ดูนะคะ ดูรวงข้าวเจ๊ตุ่ม สวยไหมคะ โอ้ยมาตัดหญ้าเห็นรวงข้าวสวยไม่ได้ ถ่ายไปให้เพื่อนๆดู รวงข้าวสวยค่ะ นี่มะลิร้อยห้านะคะมะลิร้อยห้า รวงข้าวสวยงามมาก เพิ่งออกค่ะเกสรยังไม่ยังไม่ร่วงเลย สวยไหมคะ เกสรยังไม่ร่วงนะคะสวยมากเลย ชมบรรยากาศทุ่งนาค่ะ หน้านี้ไม่มีอะไรก็ชมทุ่งนานะชมทุ่งไป บรรยากาศสวยมากเลย ข้าวเกสรยังไม่ร่วงนะคะรุ่นนี้ข้าวออกเพิ่งออกเพิ่งออกรวง น้ำก็เยอะนะคะน้ำเยอะ แทนแทนแทนมาดูเจ๊ตุ่มต่อ ไม่มีอะไรหรอกพี่น้อง โอ้ยมือบัง <laughs> พาชมทุ่ง <laughs> เนี่ย ข้างหลังเจ๊ตุ่มมีแต่รวงทั้งนั้นเลยนะ รวงข้าว พาชมทุ่งรวงข้าว โอ้ยพี่น้องเอ้ยก็ไม่พาอะไรแล้วพาดูแต่รวงข้าวอย่างนี้แหละ เนาะ ชาวนาก็อยู่กับนาอยู่กับไร่กับนา พาชมรวงข้าวทั้งนั้นเลย <laughs> ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกเลิฟเอาดูอันนี้แก่แล้วนะคะอันนั้นอันนี้แก่กว่าอันนั้นมันคนมันคนละข้าวอันเดียวกันแหละอันนี้มันมะลิกอขออันนั้นมะลิร้อยห้า มาชมนะคะชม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  เดี๋ยวนะคะ ให้ชมข้าวค่ะ เดี๋ยวนะคะอ้าวชม กลับกล้องไม่เป็นก็หันกลับเอาอย่างนี้แหละ ชมนะคะ รวงข้าวนาเจ๊ตุ่ม โอ้ยข้าวมันล้ม ข้าวมันล้มก็ชูคอเนาะ ชูคอมันก็มีแต่รวง สะออนรวงข้าวค่ะ สอนรวงข้าวนะคะ พี่น้อง ชมทุ่งค่ะ ชมทุ่ง วันนี้อากาศดี อากาศไม่มีแดดเลย ฟ้าไม่เปิด ลมก็เย็นสบาย ชมทุ่งด้วยกันนะคะ เนี่ย ข้าวเพิ่งออกรวง เกสรข้าวยังไม่ร่วงหมดเลย ดูนะคะ ถ่ายเพื่อนๆดูค่ะ เพื่อนๆ ที่ยังไม่ไม่เห็นนาข้าว ถ่ายทุกวันเลยนะคะ <laughs> เบื่อกันมั่งหรือเปล่า เจ๊ตุ่มถ่ายให้ดูทุกวันทุกวัน เบื่อกันมั่งหรือเปล่าคะ อย่าเพิ่งเบื่อกันเด้อพี่น้อง อย่าเพิ่งเบื่อกันเด้อ อ้าวมาเจอเจ๊ตุ่ม <laughs> ระบบหันกล้องอัตโนมัติ ขาตั้งกล้องก็ไม่เอามา <laughs> เซลฟี่มาเซลฟี่ก็ไม่เอามา ใช้มือ กลับกลับกลับหน้ากล้องก็ไม่เป็นกลับไปกลับมาเอา อุ้ย ยุงมาเกาะแขน ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกท่านได้กี่นาทีแล้ว ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุก love ทุกคอมเมนต์ค่ะ เฮ้ยสะออนรวงข้าวพี่น้อง ข้าวนาค่อยงามงามปีนี้ ขนาดน้ำท่วมสามรอบนะยังงามอยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ดูรวงข้าวมันงามจริงๆมันสะออนเลยสะออนรวงข้าว ข้าวเกสรก็ยังไม่ร่วงนะ ข้าวยังไม่แก่ เกสรก็ยังไม่ร่วงโอ้ยมันมันมันชูรวง มีแต่รวงทั้งนั้นเลยนะพี่น้อง เนี่ย เจ๊เจ๊ตุ่มให้ดูนะดูอีกรอบหนึ่งนะ โอ้โอ้แต่แต่แต่แปลงเนี่ย แทนแทนแทนหมุนอีกรอบนะคะพี่น้อง เนี่ยแปลงเนี้ย เพิ่งออกรวงเกสรก็ยังไม่ร่วง อันนี้เป็นข้าวมะลิร้อยห้าค่ะ หอม ข้าวมะลิร้อยห้านี่หอมนะคะ ชมบรรยากาศทุ่งนาเจ๊ตุ่มพารวยนะคะ พารวยทุกอย่างเลยรวยข้าว <laughs> รวยรอยยิ้ม รวยความดี รวยข้าวนะพี่น้อง ถ่ายนาตัวเองนี่แหละค่ะไม่ได้ไปถ่ายนาคนอื่น บรรยากาศทุ่งนาตัวเอง ชมทุ่งนะคะ ชมทุ่ง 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 ข้าวกำลังออกรวงค่ะ ให้ดูข้าว นี่ค่ะ รวงข้าว เกสรยังไม่ร่วงเลย ดูใกล้ๆค่ะ โอ้ยมีแมงอันนี้ด้วย แมงเต่าสีทอง ทำให้ข้าวรวง ข้าว ข้าวรวงข้าวด่างเนาะ ชมนะคะ ชมทุ่งด้วยกันค่ะ สะออนรวงข้าวค่ะ เนี่ยเพิ่งออกรวงขาวงาม ชูรวง ข้าวชูรวง ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกน้ำใจไมตรีที่มอบให้นะคะ รวงข้าวค่ะ ทุ่ง ทุ่งรวงข้าว ยังไม่ทอง ก็ยังไม่ทองก็รออีกสักสองอาทิตย์ก็ทอทองแล้วค่ะ ไปสองอาทิตย์ก็เป็นทุ่งรวงทองแล้ว ข้าวล้ม นะแทนแทนแทนเราหันมาอีกรอบหนึ่ง ไปถึงไหนแล้ว ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณทุกน้ำใจไมตรีที่มอบให้ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุก love ทุกคอมเมนต์ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกน้ำใจไมตรีที่มอบให้ เฮงๆรวยๆปังๆกันทุกคนนะคะ ขอบคุณค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ